สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียง เงาเสียงรัตติกาล ถ้าคุณชอบนิยายของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ตอนที่ ยี่สิบหก เงาสะท้อนในแสงสว่าง หิมะบนเทือกเขาหิมาลัย เริ่มละลายช้ากว่าปกติในปีนี้ ราวกับธรรมชาติกำลังรั้งบางสิ่งไว้ในเงามืด ท่ามกลางความเงียบของพื้นที่หลังสงครามจิตสำนึก ทีมของไอออนยังคงเฝ้าระวังที่ฐานออโรราคอร์ ซึ่งในขณะนี้กำลังเปลี่ยนสถานะจากระบบลับใต้ดิน กลายเป็นศูนย์รวมของมนุษยชาติ ที่ต้องการเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกับอารมณ์ตัวเอง เช้าวันหนึ่ง ซีโร่รายงานถึงกิจกรรมข้อมูลผิดปกติจากเขตชายแดนไซบีเรีย การเคลื่อนไหวของคลื่นสมองระดับสูง ที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ทั่วไป แต่จากสิ่งที่ซีโร่เรียกว่า fragmented echoes พวกมันคือเศษข้อมูลของจิตสำนึกที่หลงเหลือในเมตากริด ซีโร่อธิบาย มันไม่ใช่ taints และไม่ใช่ hard sync โดยตรง แต่มันคือสิ่งที่โลกไม่ยอมปล่อยไป ไอออนเงียบครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆว่า บางทีมนุษย์ไม่เพียงต้องให้อภัยกัน แต่ต้องให้อภัยตัวเองด้วย ทีมเดินทางไปยังไซบีเรียด้วยเทคโนโลยี telelink ใหม่ที่พัฒนาจากโค้ด Meta Bridge เมื่อมาถึง พวกเขาพบเมืองร้าง ซึ่งเคยเป็นจุดทดลองระบบควบคุมจิตใจของฮาลิออนที่ล้มเหลวไปนานแล้ว แต่ที่น่าประหลาดคือ ที่นี่เต็มไปด้วย ภาพจำ ภาพคนเดินเล่นที่ไม่มีตัวตนจริง เสียงหัวเราะที่ไม่รู้ต้นทาง และดอกไม้พลาสติกที่บานอยู่กลางหิมะ นี่มันเป็นเมืองที่ไม่อยากถูกลืม เวร่ากล่าวเบาๆ สเปกเตอร์หยิบกล้องบันทึกภาพขึ้นมาส่องดู แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ภาพเบื้องหน้า มันคือความทรงจำที่บันทึกไว้ในโครงสร้างของพื้นที่นี้ เขาเห็นภาพตัวเองในอดีต ไม่ใช่ตอนสังหารหรือล้มเหลว แต่ตอนที่เขานั่งซ่อมตุ๊กตาให้เด็กหญิงตัวหนึ่ง ก่อนการบุกโจมตีเมืองนี้เมื่อสิบปีก่อน ผมลืมไปแล้วว่าเคยทำแบบนี้ เขากระซิบ คุณไม่ได้ลืม ไอออนพูดพลางแตะมือเบาๆที่แขนเขา คุณแค่ปิดมันไว้ เพราะโลกเคยบอกว่ามันไม่สำคัญ
ในใจกลางเมืองร้าง พวกเขาพบเครื่องจักรครึ่งทำงาน ครึ่งพัง ที่ปล่อยคลื่นความรู้สึกไม่เสถียรออกมาอย่างต่อเนื่อง ซีโร่ตรวจสอบพบว่า เครื่องนี้คือ Echo Retainer เครื่องต้นแบบของเมตากริดในยุคแรก ที่เฮาซิออนใช้เก็บข้อมูลอารมณ์ผู้คน ก่อนจะแปรสภาพเป็นเครือข่าย มีโค้ดบางอย่างยังค้างอยู่ในวงจร เหมือนมันกำลังส่งข้อความ ซีโร่รายงาน ข้อความนั้นคือประโยคเดียว ซ้ำไปมา ขอโทษ ที่ไม่เคยฟังเธอเลย สเปกเตอร์หยุดนิ่ง น้ำเสียงในข้อความคือเสียงพ่อของเขา ผู้เสียชีวิตไปตั้งแต่เขาเข้าร่วมเฮาซิออนใหม่ๆ ระบบนี้ไม่ได้ควบคุมเรา มันสะท้อนเรา เขาพึมพำเบาๆ คิรินเสนอแผนให้รักษา Echo Retainer ไว้ โดยปรับเปลี่ยนให้มันเป็น Mirror Node โหนดที่ไม่ประมวลผลหรือเปลี่ยนแปลงอารมณ์ใด แต่สะท้อนกลับให้ผู้ส่งเห็นตัวเองผ่านความรู้สึกจริง ไอออนเสริมว่าหาก Heart Sync คือการสื่อสาร Mirror Node ก็จะเป็นการฟัง ฟังโดยไม่ตัดสิน ไม่ปรับ ไม่บิดเบือน การเปลี่ยนแปลงสำเร็จ และผลลัพธ์ก็เริ่มปรากฏทั่วโลกทันที ผู้คนเริ่มรายงานว่าได้ยินเสียงของคนที่เคยเข้าใจผิด ได้เห็นภาพเหตุการณ์ในมุมที่ไม่เคยคิดมาก่อน ได้สัมผัสตัวเองในช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดอีกครั้ง และให้อภัยตัวเองเสียที
ค่ำคืนนั้นไอออนกลับมาที่ฐานออโรราคอร์ เธอเปิดหน้าต่างห้องเล็กๆ ที่เคยเป็นศูนย์ควบคุมโลก ตอนนี้กลายเป็นห้องพักที่เต็มไปด้วยบันทึกอารมณ์จากผู้คนทั่วโลก เธอเปิดข้อความหนึ่งจากหญิงชราในบราซิล ที่เคยเสียลูกชายจากสงครามไซเบอร์เมื่อสิบปีก่อน วันนี้ฉันฝันถึงลูกชายอีกครั้ง แต่เขาไม่ได้ร้องไห้ เขาหัวเราะและบอกฉันว่า เขาให้อภัยฉันแล้วที่เคยผลักไสเขาเพราะกลัว น้ำตาของไอออนไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเราเปลี่ยนโลกได้ แต่เพราะโลกยอมเปลี่ยนไปพร้อมเรา เธอกระซิบกับตัวเอง สเปกเตอร์เดินเข้ามาช้าๆ ฉันคิดว่าเรากำลังเข้าใกล้เส้นชัยแล้ว เขากล่าว ไอออนส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีเส้นชัยสำหรับหัวใจ มีแค่การเดินทางที่เราต้องเลือกทุกวันว่าจะเดินไปด้วยความกล้าหรือไม่ แสงเหนือครั้งใหม่เริ่มฉายบนท้องฟ้าอีกครั้ง ไม่ใช่ผลจากโค้ดหรือเทคโนโลยี แต่จากความรู้สึกร่วมที่แผ่กระจายจนธรรมชาติต้องตอบสนอง และในคืนนั้น มนุษยชาติไม่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกอีกต่อไป แต่เริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างแท้จริง